ตอนนี้คุณกำลังเป็นนักขายหรือว่าคุณกำลังเป็นนักธุรกิจคะนักขายนะคะมักจะกักยอดขายนะคะส่วนนักธุรกิจเนี่ยมักจะแบบไม่มีกักเลยนะคะแล้วก็ตั้งใจที่จะช่วยแก้ไขปัญหาลูกค้านะคะแล้วเขาก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของนักธุรกิจเพราะนักขายมักจะไม่ค่อยพัฒนาตัวเองนะคะแต่นักธุรกิจเนี่ยมักจะต้องพัฒนาตัวเองให้เหนือกว่านักขายวันนี้ครูจะมาบอกสามข้อที่แตกต่างระหว่างนักขายกับนักธุรกิจค่ะข้อที่หนึ่งนะคะนักขายเนี่ยไม่ค่อยกล้าปฏิเสธลูกค้าแต่นักธุรกิจเนี่ยกล้าที่จะปฏิเสธลูกค้าค่ะเวลาที่ขายของนะคะนักขายเนี่ยจะกลัวมากๆเลยว่าจะปิดการขายไม่ได้แต่นักธุรกิจนะคะเขามองว่าคนไหนเนี่ยเป็นลูกค้าของเขาเขาสามารถที่จะสแกนลูกค้าแล้วเขาก็วิเคราะห์ลูกค้าของเขาได้เลยว่าคนไหนเป็นกลุ่มลูกค้าของเขาหรือว่าไม่ใช่นักขายเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะคะก็จะ say yes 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 ทำทุกทางเลยค่ะที่ลูกค้าบัญชาอะไรมาเนี่ยก็คือแบบต้องขายให้ได้นะคะแต่ว่านักธุรกิจเนี่ยไม่กลัวการที่จะสูญเสียลูกค้าเลยดังนั้นแล้วนะคะนี่คือข้อแตกต่างระหว่างนักขายกับนักธุรกิจค่ะข้อที่สองนะคะนักธุรกิจเนี่ยมักจะมองทุกวินาทีนะคะเป็นโอกาสแห่งการขายหมดค่ะเขาอะมองปัญหาของลูกค้านะคะสามารถที่จะต่อยอดธุรกิจของเขาหรือว่าอะไรนะคะที่สามารถที่จะต่อยอดในการขายบทสนทนากับลูกค้านั้นๆนะคะแต่นักขายอะเขามีหน้าที่ที่จะปิดการขายอย่างเดียวเลยค่ะเขาก็ไปหาลูกค้าใหม่เสมอหาลูกค้าที่แบบเหมือนพูดง่ายๆคือท่องสคริปต์ไปอะค่ะแล้วก็ขาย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 อย่างเดียวเขามีหน้าที่ขายเขามีหน้าที่ปิดยอดเขาไม่ได้มีหน้าที่ว่าจะมองว่าอะไรนะคะที่สามารถที่จะต่อยอดทำให้ธุรกิจของเขาเติบโตไปได้อีกนะคะข้อที่สามค่ะนักขายเนี่ยมักจะชอบทำงานคนเดียวแบบมีโลกส่วนตัวนะคะแล้วก็ปิดยอดขายคือไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นแต่นักธุรกิจนะคะเขาต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างถึงจะรวมตัวเป็นธุรกิจได้นะคะนักธุรกิจนะคะต้องทำงานคู่กับคนอื่นค่ะต้องมีผู้อื่นนะคะมาร่วมด้วยนะคะถึงจะทำให้เป็นธุรกิจได้อย่างเช่นนะคะเวลาที่นักธุรกิจเขาจะมองว่าเขาไม่ได้มีความเก่งนะคะในเรื่องของบัญชีการขายการตลาดนะคะเขาก็หาคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านสายงานนั้นๆนะคะมาร่วมแจมมาทำงานกันเป็นทีมและนี่แหละค่ะคือการสร้างธุรกิจไม่ใช่การขายถ้าการขายเนี่ยคือฉันทำงานคนเดียวและวันนี้นะคะคุณลองกลับไปถามตัวเองดูนะคะว่าคุณน่ะกำลังสร้างธุรกิจหรือว่าคุณแค่เป็นนักขายเท่านั้นค่ะ